ผู้ส่องแสงให้กับบ้านบารมีมีวันนี้ให้พวกเรา มีแฟนคลับหรือ FC ผู้หญิงคนนี้ เธอส่องแสงให้กับบ้านบารมีครับ
ไม่ต้องพังงาดหลบไป ไม่เกี่ยวกับเราเลย
ก็จะปลื้มด้วยไง
ไม่ต้องเลย
อ๋อไม่เกี่ยว
ไม่มีนุ่นเนตรชนกไม่มีบ้านบารมีให้ท่านได้รู้จักในวันนี้เสียงปรบมือดังๆเสียงกรี๊ดดังครับสาวน้อยมหัศจรรย์นุ่นเนตรชนกครับ
มาแล้วจ้า
เสียงมาเสียงมา
สวัสดีค่ะ จะเป็นคนดีของเธอได้ จะทำให้เธอรู้ใจ เมื่อใดที่ได้มองตา จะทำให้รู้ ว่าฉันรักเธอเท่าฟ้า จะทำให้เธอเห็นค่า แม้ว่ามันยังห่างไกล จะคอยดูแล take care ไม่ห่าง จะเป็นให้เธอทุกอย่าง แค่สั่งผ่านทางหัวใจ ตั้งแต่ วันนี้ จะทำหน้าที่ผู้ให้ ตราบจนสิ้นลมหายใจ จะให้แต่ความรักจริง ถ้ามีปัญหา จะให้เห็นหน้าคนแรกจะเป็น คนแบกความทุกข์ของเธอไปทิ้ง ในคืนหนาวเย็น จะเป็นอุ่นไอ ให้ จะทำเพื่อเธอทุกสิ่ง จะไม่ทอดทิ้ง คนดี จะเป็นคนดีของเธอได้ จะทำให้เธอ ซึ้งใจ คิดถึงฉันทุกนาที กี่คืนกี่วันก็ยังยืนยันอย่างนี้ จะทำทุกวิธี เพื่อเป็นคนดี ของ ง เธอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ มาแรงใจด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ จะเป็นคนดีของเธอได้ จะทำให้เธอซึ้งใจ คิดถึงฉันทุกนาที กี่คืนกี่วันก็ยังยืนยันอย่างนี้ จะทำทุกวิธี เพื่อเป็นคนดี ของเธอ ขอบคุณนะคะ
ปรบมือให้กับน้องนุ่นเนตรชนกสักครั้งท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เติ้ลเติ้ลเติ้ล โอ้ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมอบก่อน อันเนี้ยทั้งหมดพี่ให้เติ้ล นะ พี่ให้เติ้ลแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรให้อยู่ อ่ะ มา <laughs> อันนี้ happy birthday
โอ้โหได้
ติดด้วยนะ แต่ว่าพี่ขอเติ้ลอย่างเดียว
ครับ
เติ้ลต้องไปรับเชิญคณะพ่อพี่ที่เชียงใหม่ด้วยนะ เดือนมกรา
หาเหรอ
ช่วย
เอางี้แล้วกัน เจ้ทำเพื่อผมขนาดนี้
จ้ะ
เดี๋ยวผมไปช่วยงานพ่อเจ้ปีหนึ่งฟรีไม่เอาตังค์เลยสักบาท
โอ้โห กราบหัวใจ
ครับขอบคุณมาก
กราบหัวใจผู้ชายคนนี้
แต่ว่าปีหนึ่งมีแค่สัก10 งานก็พอแล้วเนาะไม่ต้องรับเยอะขอบคุณมากครับเจ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
น่ารักน่ารักรักรัก
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากจริงๆที่มาเล่นตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าหลอกเจ้เขาไปทำสัญญากับหลวงพ่อว่าถ้าเกิดว่าให้ผมเล่นผมจะพาเจ้ไปไหว้พระในวัด ไปไหว้หลวงพ่อแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้แต่ผมไม่ได้บอกเจ้เพิ่งมาบอกเมื่อกี้นี้ มันเป็นการหลอกขอบคุณมากครับที่ยอมให้ผมหลอกขอบคุณมากครับเจ้ ขอบคุณมากครับอ่ะแล้ว
ช่วยตลอดอ่ะเดี๋ยวเราให้ฟังอีกเพลงหนึ่งแล้วกัน
เจ้ โอเคโอเค